ผ่านจังหวัดแล้วเรียบร้อยนะครับก็
สวัสดีค่ะทุกคนทุกท่านนะคะ วันนี้วันที่ห้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด
ออกแบบอะไรต่างๆเรียบร้อยหมดแล้วอันนี้ผมคิดว่าน่าจะปรากฏ
ช่องตะวันรัศมีไลฟ์สไตล์หลากหลายสาระน่ารู้และความบันเทิงเราก็
เกิดให้แก่ด่านพรมแดนสุรินทร์เรา
พาทุกคนทุกท่านมาอยู่งานผ้าไหมโลกเมืองสุรินทร์นะคะ
ภายในปีหกแปดหกเก้าประมาณนี้นะครับ
วันนี้งานผ้าไหมโลกเมืองสุรินทร์ก็จะมี
แล้วก็อีกส่วนหนึ่งที่เราจัดที่ช่องจอมที่ผ่านมานะครับ
ช้างนำมาด้วยนะคะ
แล้วท่านผู้ว่าท่านให้เกียรติไปเป็นประธานในการเปิดก็คือ
วันนี้เรามาเจอช้างดาวรุ่งนะคะ น้องดาวมงคลค่ะทุกคน
เราจัดกิจกรรม Friendship Bike
น้องดาว มงคล เป็นช้างแสนรู้
Friendship Bike คือ ภาษาไทยเรียกว่า
ชอบทำบุญนะคะ ทุกคน
ปั่น
ชอบทำบุญ
เพื่อมิตรภาพสองแผ่นดินก็คือปั่นจักรยานนะครับ
แล้วก็ พับเพียบ
ลงจากช่องจอม
ถวายของได้สวยงามมากเลยนะ
ลงไปแล้วก็ปั่นเลียบแนวชายแดนไปขึ้นที่ช่องสงำที่ศรีสะเกษ
เราเคยถ่ายคลิปวันนี้เรา เรามาใกล้น้องดาวมงคล ตามจริงๆเลยนะคะ
ผมเรียนท่านผู้ว่าว่า
ก็เดี๋ยวเขาจะดาวมงคลสักห้านาทีแล้วกัน
ที่เราจัดเนี่ยเราต้องการที่จะดึงคนต่างจังหวัด
เดี๋ยวเราจะไปถามควานช้างดีกว่านะคะทุกคน
มานอนในพื้นที่เรา
ไอ้ไอ้สวัสดีครับสวัสดีครับ
นะมาพักที่โรงที่โรงแรมรีสอร์ทที่พักบ้านเรา
น้องดาวอายุจักปีเหรอครับผม ฮะ
มาใช้จ่ายเงินซื้อข้าวซื้อของในพื้นที่เรา
หกปีบอกครับ โอ้ยเมย์เห็นแต่ในน้อยพุ่น
ซึ่งงานแรกท่านผู้ว่าไปท่านก็
นะคะทุกคนน้องดาวหกขวบนะคะทุกคน
ผมก็ต้องขอบคุณท่านผู้ว่าท่านมาประชุมไหนก็ท่านก็จะ
รูปหล่อนะคะ
เอ่ยปากนะชื่นชมว่าเราจัดได้ดีก็คือ
เนี่ยเขาแทนนะคะช้างดาวมงคล ขวัญใจดาวรุ่งของแม่แม่เอฟ
เรามีนักปั่นมาสองหนึ่งพัน
ซีนะทุกคนเนาะ
ยี่สิบหกคน
ตรงนี้นะคะ
แต่เป็นนักปั่นสุรินทร์แค่แปดสิบแปดคนที่เหลือมาจากนั่นน่ะ
หน้าตาอ้วนท้วนสมบูรณ์ดีเป็นตาหักนะคะทุกคน ถ้าเป็นคนก็จะรูปหล่อมากเลยนะเอฟ
หกสิบกว่าจังหวัดนะทั่วประเทศไทยเอาเงินมาส่งให้กับ
ซี เนี่ยแอดมินขอเก็บบรรยากาศ ความสง่างามของน้องดาวมงคลให้ชมนะคะ
คนสุรินทร์เราที่พักอะไรต่างๆเต็มหมดนะครับ
เนี่ยนะคะ สวยงาม เรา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 
อย่างที่สองก็คือเรียนกับท่านผู้ว่าว่า
ไม่มี เห็นน้องดาวมงคลเลยนะทุกคนตรงนี้นะ
เออสุรินทร์เรามีช้างนะเป็นเอกลักษณ์ของเรา
เนี่ยนะคะ เนี่ย
เราจัด
โอ้นะคะทุกคน
งานช้างประจำปีพฤศจิกา
สวยงาม ดูนะคะ
แต่งานหนึ่งที่เราน่าจะลองจัดดูก็คือการ
น่ารัก หล่อมากเลยนะทุกคนเป็นช้างพลายนะคะ
เอาคน โดยจัดอีเวนต์อะไรสักอย่างให้คนทั่วโลก
เขาแต่ง ทรงเครื่องปกติเราจะเห็นแต่น้องดาวนั่งพระเพียบนะคะรูปหล่อนะ
มาสัมผัสกับวิถีชีวิตช้างนะครับ
ถวาย
ก็เลยเรียนกับท่านว่าเดี๋ยวผมจะขออนุญาต
ทำบุญ นะ น้องน้องดาวชอบชอบทำบุญนะคะทุกคน
ลองดูใช้คำว่า Elephant World Half Marathon บุรีรัมย์ก็มี
ชอบทำบุญ นะคะ เรามาเก็บในงานผ้าไหมโลกก็
บุรีรัมย์มาราธอนใช่ไหมทุกปี
สักสามนาทีนู่นเขาเดิน
เราก็จะมี Elephant World Half Marathon ในทุกเดือนกันยาของทุกปี
ไปแล้วนะทุกคน เดินไปแล้วนู่นนู่นไปแล้วไปแล้ว เดี๋ยวเราตามน้องดาวไป
นะ วัตถุประสงค์เราคือ
วันนี้ดาวมาขี่มาขี่เชือกนะทุกคนเนาะ
เราไม่เอาคนไม่ได้ต้องการให้คนสุรินทร์ไปวิ่งครับแต่เราต้องการให้คนทั่วโลก
โน่นโน่นเดี๋ยวเราไปนะคะ ก็คือดาวมงคลเดี๋ยวเราไปก่อน
คนทั่วประเทศมาวิ่ง เราเปิดรับสมัครมาแล้วก็ปิดรับสมัครเรียบร้อยครับ
ถ่ายน้องดาวก่อน นะคะทุกคน
มาพูดวันนี้ท่านอยากไปวิ่งก็สมัครไม่ได้แล้วนะครับเพราะว่า
เอ๊ ดาวไปทางไหนกันบ้านี้
ปิดรับสมัครไปแล้ว
อ่ะยืนไปแล้วนะคะทุกคนเนาะ
นะ
อันนี้ก็เป็นช้างดาวนะคะเขาพาไปนู่นนะทุกคนเขาพาไปนู่นนะคะ
เราตั้งเป้าว่า เชียร์ได้เชียร์ได้
ไปเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เราตั้งเป้าว่าปี
เดี๋ยว สวยงามมากค่ะ
สองพันเจ็ดร้อยหกสิบเจ็ดคนจาก
อ่ะน้องดาวเขามาอยู่ตรงนี้นะคะรอแห่นะคะ ทุกคนเนาะ หกขวบแล้วน่ารักนะคะ ทุกคนก็จะอยู่ฝั่งนี้แหละนะคะ เก็บบรรยากาศให้กับทุกคนทุกท่านได้ชมกันนะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะไปดูว่าน้องดาวเขาจะแห่อะไรบ้างนะคะเขาจะโชว์เป็นพิเศษให้ชมอะไรบ้าง เดี๋ยวเราจะ ถ่ายทอดสดให้ชมกันนะคะ ทุกคน นะคะ ดาวมงคลนะคะ ช้างแสนรู้นะคะเขาฝึกได้ดีมากเลยนะทุกคน แล้วเป็นช้างที่ชอบทำบุญด้วยนะคะ ทำบุญด้วยแอดมินเดี๋ยวแอบถ่ายเอาแล้วกัน อยู่ไกลๆตรงนี้แหละนะคะ ความน่ารักนะคะ แฟนน้องดาวมงคลก็รอติดตามน้องดาวมงคลทางช่องของเราได้นะคะทุกคนเนาะ วันนี้ก็แอดมินก็เก็บบรรยากาศความน่ารักของน้องดาวมงคลให้ชมกันในวันนี้นะคะ ก็หวังว่า เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านก็คงจะได้ความน่ารักความบันเทิงความแสนรู้จากน้องดาวบันเทิงไม่มากก็น้อยนะคะ หากผิดพลาดประการแอดมินกราบประทานอภัยเพื่อนๆ เอฟ ซี ไว้ณที่นี้ด้วย ขอบคุณทุก love ขอบคุณทุกไลค์ขอบคุณทุกๆกำลังใจที่ให้การสนับสนุนช่องของเรานะคะ เพื่อนๆที่เข้ามาชมคลิปเราอย่าลืมเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ กดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องตะวันรัศมีไลฟ์สไตล์ได้มีกำลังใจนำเสนอคลิปใหม่ๆต่อๆไปนะคะ สุขสวัสดีจงมีแก่ทุกคนทุกท่านนะคะ อย่าลืมนะคะ เข้ามาชมความน่ารักของน้องดาวมงคลกันได้นะคะ ในงานผ้าไหมโลกเมืองสุรินทร์ ห้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ใน อยู่ใน ก็ จังหวัดสุรินทร์ของเรานะคะ สุขสวัสดีจะมีแก่ทุกคนทุกท่านนะคะ สวัสดีค่ะ